เราจะเที่ยวเรือ ลงเรือค่ะ ว่ายน้ำปอมแปม
สง่างามเมื่อข้าเดินตามพระผู้ไถ่ซึ่งล้างบาปของข้าเหมือนดังอยู่ในเมืองสวรรค์ชั้นฟ้า แสนหันษาเมื่อข้ารู้ว่าพระองค์ประทับอยู่ใกล้ตัวข้าสรรเสริญขอพระคุณและโมทนา สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทั้งที่ราบหรือภูเขาสูง สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อมีทุกข์ข้ากลับสุขเพราะพระองค์ทรงอยู่ไกลสง่างามเมื่ออ่อนวอนด้วยวางใจ สง่างามเมื่อข้าเดินตามพระผู้ประทานความสุขแจ่มใสสรรเสริญขอพระคุณและโมทนา สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทั้งที่ราบหรือภูเขาสูง สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ไปบนฝั่งทองคำกับพระผู้ไทยไม่ต้องพรากจากพระองค์อีกต่อไป ยิ่งงามสง่าเมื่อเวลาพระองค์ประทับด้วยช่วยชูใจสรรเสริญขอพระคุณและโมทนา สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ส ง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทั้งที่ราบหรือภูเขาสูงสง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า
ก็จริงๆแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรง
อุ้ยเสียง
ทรงเมตตาใช้
โอ้
เมตตาใช้ตลอดชีวิตเลยนะ ถึงอายุปูนนี้ ต่อ
ก็ขอบคุณพระเจ้าในตรงนั้นนะที่
พอบางทีนั้นยังไม่จบเลยดิ
พระเจ้าได้เลือกผู้หญิงคนนี้ให้เรา แล้วก็ส่วนตัวแล้วก็รู้สึกดีใจว่านี่คือคู่พระพรที่พระเจ้าให้นะ ถึงจะยังไงจะทุกข์จะยาก จะดีมีจนเราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
อืม อืม อืมผมก็ยังรักเธอเสมอ
ที่พระเจ้าให้
อ่า ตอนนี้โอ้โห
ใกล้ชิดพระเยซู อยากเหมือนพระเยซู ขอพี่น้องคิดถึงความบริสุทธิ์ในชีวิต ที่พระเจ้าทรงประดับไว้บนที่สูงที่สุดที่หน้าผาก ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะรักษาความบริสุทธิ์ไว้ ตลอดเวลารับการชำระเสมอ ขอพระเจ้าเติมความรักอย่างเต็มเปี่ยมให้แก่เรา แม้จะแบกภาระหนักเพียงใดก็ตาม แต่จะแบกที่ใจ รับใช้ด้วยความรักด้วยความยินดี ด้วยใจที่สรรเสริญพระเจ้า หากความรักนั้นขาดไปขอพระเจ้าเพิ่มให้คืนนี้พระบิดา เพิ่มความรักให้กับพี่น้องทุกคน เพื่อโดยความรักนั้นจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างได้ รักเหมือนพระบิดารัก รักเหมือนพระเยซูรัก พระองค์ตรัสว่าจะรักซึ่งกันและกันเรารักเจ้าทั้งหลายฉันใดให้เจ้าทั้งหลายรักซึ่งกันและกันฉันนั้น รักมากพอที่แม้จะเสียสละชีวิตให้ก็ทำได้ ขออวยพร บัพติศมาพี่น้องทุกคนด้วยความรักของพระเจ้า ในค่ำคืนวันนี้ อวยพรพี่น้องแต่ละท่านพระบิดาคืนนี้จะมีอูริมทุมมิม อยู่แนบหัวใจเขา เขาจะดำเนินชีวิตแต่ละวัน รับใช้พระเจ้า มีความเข้าใจมีความมั่นใจในการทรงนำของพระเจ้า มีความแน่ชัดว่านี่คือน้ำพระทัยของพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาหากมีผู้หนึ่งผู้ใดรู้สึกว่าไม่ค่อยชัดเจน ในการทรงนำในเรื่องอะไรก็ตาม ขอพระเจ้าประทานทู อูริมทุมมิมครับให้แก่เขาทุกวันนี้ ที่เขาจะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าชัดยิ่งขึ้น อวยพรทุกอย่างที่เขาทำในพระนามของพระเจ้า จึงขอประทานชุดปุโรหิตนี้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนพระบิดาสวมใส่ตลอดเวลาในการรับใช้พระเจ้าอย่างเกิดผล อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ข้ามีความสุขใจในทางพระเยซู ข้าจะตามพระองค์ไปตลอดทาง ข้าจะแบกกางเขนเดินตามพระองค์ไปทุกวัน จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป ข้ามีความสุขใจในทางพระเยซู ข้าจะตามพระองค์ไปตลอดทาง ข้าจะแบกกางเขนเดินตามพระองค์ ไปทุกวัน จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป โอ้พระเยซู ข้าขอเธอทูลพระนามพระองค์โอ้พระเยซู ข้ารู้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ข้าจะโห่ร้องเป็นเพลงบทใหม่ถวายจากจิตใจ เพราะพระองค์เป็นความชื่นบานอยู่เรื่อยไป